สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสตางค์งานช็อปนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมสายคล้องแขนนะ ก็สามารถคล้องแขนได้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าลูกค้าไม่อยากไม่อยากคล้องแขนก็คือเขาสามารถถอดออกถอดสายเนี้ยออกได้นะคะ ก็เหลือกระเป๋าใบนี้อย่างเดียวก็ได้นะ ถ้าใครไม่ชอบสายโซ่นะคะ ส่วนกระเป๋าตัวนี้เขาก็จะมีสองซิปนะคะสำหรับเป็นช่องใส่เหรียญนะคะ ใส่แบงค์ได้ ส่วนด้านในของเขานะ ด้านในของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้สี่ช่อง ฝั่งนี้สี่ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องตรงนี้ให้อีกนะคะ ฝั่งละช่องนะคะ ก็สามารถใส่ได้ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าใส่แบงค์พันได้ไหม คือรุ่นนี้ใส่แบงค์พันยาวไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวกระเป๋าเล็กกว่า แต่ตัวแบงค์พันพับล่ะ สามารถใส่ข้างในได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดู อ่ะ เนี่ยนะคะ ตัวพับเขาก็สามารถใส่ได้นะคะ สามารถปิดได้ แต่ว่าช่องซิปด้านบนตรงเนี้ย มันจะใส่แบบเป็นแบบเนี้ยยาวลงไปเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาติด เนี่ยนะคะ เขาจะใส่ได้แค่เนี้ยมันปิดไม่ได้ ถ้าลูกค้าจะใส่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าต้องพับอีกทีนึงนะ เราก็ใส่เข้าไปนะคะ ถึงจะใส่ได้ ก็คือรุ่นนี้ก็คือใส่แบงค์พัน ถ้าจะใส่ตรงนี้ลูกค้าต้องพับอีกสองรอบนะคะ ก็ใบนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวนุ่นไว้ขนาดให้นะคะ ขนาดจากฝั่งนี้นะคะ ถึงฝั่งนี้ ความยาวเขาประมาณห้านิ้วนะ ส่วนความสูงของเขาประมาณสามนิ้วนะคะ แล้วก็ตัวความกว้างของเขาตรงนี้ประมาณหนึ่งนิ้วนะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้ ของแขนน่ารักนะ นี่นะคะ งานช็อปด้วยนะ อุ้ยแว่นนี่นะคะ